ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับแฟรงค์เช่นเคย วันนี้เรามาเล่น Roblox map ขุดไปถึงแกนหลักของโลกนั่นเหรอ นี่ครับนี่มันเป็นแบบนี้เลย โอเค ไม่เสียเวลาไปเลย กดเข้าไปเลย โอเค เรามาเข้า map ปั๊บทุกคน ผมก็เคยเล่นครั้งแรก ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเนี่ย ลองเล่นดู โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ย อย่าลิขสิทธิ์นะเว้ย เพลงปิด โอเค map แล้วให้เล่นยังไงครับเนี่ย ถ้าเราไปขุดตรงนี้เหรอ แล้วแม่งไม่มีอะไรกดค้างเพื่อกระโดด โอ้ โอ้ เฮ้ย อะไรตรงนั้นอะ เล่นอย่างนี้นี่เอง อะไรเนี่ย หมุนฟรีก็เหรอหลอกแดก ล็อกอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องห่วงมันล็อก ผมบอกเอาโห โชคดีหรือว่ามันล็อกเหลวทุกคน อ่ะ เอาดิ เอาดิ เอาได้ อ่ะ เอาดิ ล็อกเลทปะวะ เอาดิ มันให้แต่เพชรอะเอาดิ เอาดิ แม่งให้เงินด้วย นี่อะไรคลังสินค้า อ้าวมันล็อกเลทนะเนี่ย อันนี้คือล็อกเลทนะครับ นี่คืออะไร อันนี้คือล็อกเลทนะ มันต้องขุดไปเรื่อยๆเหรอเนี่ย ขุดอัตโนมัติ โอเค น่าจะสบายไปเยอะเลย อันนี้คือล็อกเลทผมนะ ล็อกเลทเลยอะ ไม่ใช่แล้วผมว่า โอ้ มาแม่งเป็นแนวมาคราฟเลยดีกว่า เฮ้ย อะไรอะ เนาะ ผมว่าแมปก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน มันก็ผมว่าเล่นง่ายอยู่นะ มันเล่นง่ายพอตัวเลยแหละ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะ โอ้ ปึ๊บ ไหน ผมมีเงินประมาณนี้ ผมจะซื้ออะไรได้มั่ง ขึ้นไป ถึงเมื่อวันเนี่ย โอ้โอ โอเค ขุดไป ยืน โอเคครับทุกคน ผมจะตัดภาพไปเลยนะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วไหนดูสิ เงิน 20,000 กว่าทำหาอะไรได้มาโอเค สุ่มขายนี้ เอาตัวนี้มาให้ผม มา ล็อกเลทโอ้เอ้ยเฮ้ยขอโทษในเสียงดังครับ โอ้แม่งให้ตัวนี้เลยอ่ะ เอาดิ เอ้ามันใส่สัตว์ยังไงวะ เอ้ย คลังสินค้าเปล่าวะ เอ้ย อะไรเนี่ย มันใส่ไงวะครับคุณ ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม โอ้มึงโง่วะ ว้าวโง่แหละเอ้ยนี่ดีกว่าวะ ใส่ยังไงวะ อันนี้คือใส่ยัง เอ้ยมันใส่ยังไงวะ ทางสินค้า แม่งอยู่ตรงนี้น่าตำนานเลยครับทุกคนเป็นไง โอ้โห โอ้ขุดเงินได้แบบโคตรเยอะอะทำเงินได้แบบโคตรมหาศาลนะครับทุกคน โอ้โห เริ่มขุดยากแล้วว่ะทุกคน เอาว่ะ ขุดยากแล้วว่ะ อย่างน้อยเราก็มีตำนานมาช่วยอ่ะกระต่ายตำนานอ่ะ เหยอ ไหนกระต่ายอยู่ไหนวะ ต่ายกูหาย อยู่ข้างหลังกูดีกว่า ปึ๊บ หลอกแดกตังค์อีกไหมไม่ กูจะหลอกแดกตังค์ ไหนได้ไม่ใช่ โอ้ my god ปึ้ง ปึ้ง โอเคขอตัวฟาร์มก่อนนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ผมฟาร์มมานี่ผมมาถึงชั้นนี้แล้วครับทุกคน ผมก็ไม่รู้นะมันคือชั้นอะไรเหมือนกันแต่ที่รู้อ่ะมันให้ผมซื้อที่ขุดใหม่อีกแล้ว แม่งมาเป็นมาค้าไปด้วยว่ะ โอ้โห โอ้โคตรแสบ แม่งช่างจ้าซะเหลือเกิน ทุกอย่างมันจ้ามากเลยครับทุกคนนะผมปรับกราฟิกเท่าไหร่วะ เอ้ย อะไรเนี่ย เปิดอ่ะ3หมุนอ่ะไป ล็อกเลทผมต่อไปเลย let's go ล็อกเลทกูเรียบร้อย ไปต่อเลย ไปการต่อ แม่งล็อกเลทเอาดิ มันต้องทำหาอะไรแล้วทั้งชีวิตนะ แม่งล็อกเลทครับทุกคน ไปต่อ แม่งล็อกเลทครับทุกคนไปขุดอัตโนมัติไปยาวๆเลย โว้มันก็ขุดง่ายอยู่นะมันก็ไม่ได้แย่นะครับทุกคนโอเคขอตัดภาพไปตอนขุดไปถึงข้างล่างนะครับทุกคนไปละโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมใกล้ขุดถึงแล้ว นิดเดียวเท่านั้นเอง ผมอยากจะร่วมกันมันจะได้รางวัลอะไรมั่ง โอ้ โอ้อย่างดังเลย ไปลงสองแล้วด้วยมันไปง่ายขนาดนั้นเหรอวะ โอ้ ไปง่ายจัดอะ ไป ลงสอง โอเคผมว่ามันน่าจะไม่ง่ายแล้วล่ะ ไหนไข่โอ้โหแม่งไข่หลักล้าน เฮ้ยมึงขอตัวนี้ได้เปล่ามา โอ้ ให้ตัวโคตรกากเลยเอาใหม่ไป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  นี่เป็นไง โอ้โห ออกโคตรง่าย ฮ่าฮ่า เอาใหม่ดิ โอ้ แม่งออกโคตรง่ายอ่ะ What the hell สัตว์ผมหายไปไหน จะบอกว่าผมเผลอไปกดอันเนี้ย โอ้โอ แย่จังสัตว์ แม่ง ทั้งแม่งเลย แต่ไงมันก็น่าจะอยู่ในคัมภีร์ของผมนะ นี่ไง แม่งคูณ8เลยแต่ผมดันภาคจากมือไป ได้ไปเลยหรอก เราก็ได้เงินมาใหม่เนาะ เนี่ยแค่เราขุดโอ้แหลกอะไรเนี่ย โอ้ย ตอบพีซ อะไรออกมาวะแหลกหาแล้ววะ ปึ๊บ สุ่มใหม่ให้ดูเลย ไป เอา10 ล้านเลยรอบนะ เอาอะไรมาก็ได้ ฮันโน ไอ้มันออกง่ายจังวะ อะไรวะโคตรเชลอ่ะ โอ้มันคูณเงินด้วยเอามันได้อีกรอบหนึ่งไหมเอาได้อีกรอบไปเลย โอ้โหแม่ง มันบวกเท่าไหร่วะ บวก4โอเคไอ้มึงออกไปซะ เฮ้ยเดี๋ยวจะลบทำไม อันนี้ออกไป เอาอันนี้เข้าไปแทนดีกว่า โอเค นี่แหละ ไปเลย นี่อะไรวะ โอ้โห แค่หินทรายกูยังขุดลงมาแบบไม่ได้เลย ดูดิ นี่แค่ทรายนะทรายมันขุดยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไหน มาที่คลังสินค้าหน่อย โอ้โห พวกเธอ150 ล้านไปหามาจากไหนวะ เอาไปฟาร์มยาวๆโอเคครับ ผมขอตัวฟาร์มก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ที่ขุดใหม่แล้วครับทุกคนโอเค ไป ต่อไปกันต่ออู้ยขุดดีขึ้นเยอะเลย นี่แหละดีหา อ๋อเมื่อคืนนี้นี่เอง ขุดต่อไป โอ้โหแม่งเริ่มขุดยากแล้วเอ้ยแต่มันก็ง่ายอยู่นะมันก็ไม่ได้ยากเลยค่ะหรอก ปึ้งไปขุดอัตโนมัติต่อโอเคฟาร์มต่อครับทุกคนโอเคครับทุกคนนี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว แม่งบวก5เลยว่ะรอบเนี้ย ว่าได้เยอะแน่เลย ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงสักทีดีวะ เอ้ยโอ้ว้าว Amazing ไปเลย ได้เงินมา500 ล้านกว่าเลยเหรอ โอ้ my god อะซูมอีกรอบนึงไปเลย น่าโนแม่งล็อกเลทแล้วเอาใหม่ตัวนึง ขั้นอ่ะ อีพิกเหรอ อะไรครับเนี่ย ไปใส่เลยดีกว่าครับทุกคน อุปกรณ์เลยไป อ่ะ อ๋อ เต็มดีกว่านี่ คนนี้แหละผมว่าน่าจะมีประโยชน์กว่าเยอะเลย นี่แหละ โอเค เดี๋ยวมันก็ขุดง่ายนะ ไหนที่ขุดอันต่อไปใช้เท่าไหร่โอเคไม่อยากเห็นราคาแล้ว ฟาร์มต่อไป โอเคครับคนดูขอฟาร์มก่อนนะโอเคหลังจากที่ผมฟาร์มมาได้เงินประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ ผมไม่สามารถไปโลกใหม่ได้อยู่ดี โอเคมาสุ่มต่อกันหน่อยดีกว่าทุกคน อ่ะสักครั้งหนึ่ง โอเคแม่งไปไกลๆต้นตีนเลยตัวนี้ ทำไม ได้ง่ายขนาดนั้นเหรอวะ ยังไม่ตำนานสักตัว อะไรวะ โอเคแม่งให้จริงๆ ตอนนี้ผมมีตำนาน3ตัวละ จ้าไปเลย น่าจะ ง่ายขึ้นอยู่หรอก ไอ้แต่ผมสู้ไปโลกแรกมันไม่ดีกว่าหรอวะ มันโลกแรกมันน่าจะฮุบเพื่อแป๊บเดียวนะสำหรับผมนะ เนี่ยดูดิ ผมว่าน่าจะไวกว่าเนี่ยดูดิถ้าผมคุยอย่างเงี้ย เนี่ยออโต้ไปด้วยแหละ ผมน่าจะเก็บไวกว่า เนี่ยแค่เนี้ย ได้เงินเหมือนกัน ขุดไปเลย เนี่ยครับเราจะได้รางวัลแล้วครับคุณ ปึ้งเนี่ยแค่เนี้ย เนี่ยได้ที่ขุดหมาแล้วด้วยนะ โอ้โหแม่งโคตรเสียงดังดูดิดูแม่งขุดดิ แม่งขุดหายอ่ะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนบายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย